ก็มันซื้อหัวมาใส่ใหม่ยังไม่ได้ใช้เลยหัว
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปซ่อมหินเจียนะครับ 7 นิ้วนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ GA 7030 นะครับ สำหรับเจ้าตัว GA 7030 กับ 20 เนี่ย บางอย่างเขาใส่กันได้นะครับ บางอย่างใส่ไม่ได้นะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปซ่อมพร้อมกันเลยครับ พร้อมแล้วหยิบไขควงมาครับ เราไปซ่อมพร้อมกันครับผม
การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราก็ไปไล่เรียงเลยนะครับไล่เรียงเลยนะครับว่าอะไรเขาใส่กันได้บ้างอะไรใส่กันไม่ได้บ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว GA 7020 กับ 30 นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวนี้ลงก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะครับก็ ไปไล่เรียงกันตั้งแต่ fin coil ก่อนนะครับ fin coil ก็เหมือนเดิมนะครับ fin coil เราก็ต้องขึ้นเท่ากันนะครับทั้งสองข้างนะครับ วัดแล้วขึ้นเท่ากันสองข้างนะครับเช็คกาวด้วยนะครับ fin coil ใช้ได้นะครับ fin coil ใช้ได้แล้วก็ประกอบ fin coil ลงไปเลยนะครับ
ใส่ฟินคอยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ฟินคอยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาดูนะครับ กับที่เกริ่นไปข้างต้นนะครับว่า 7020 กับ 7030 เนี่ย เขาไม่เหมือนกันนะครับ เจ้า 7030 กับ 7020 นี่นะครับ ทุ่นนะครับ ทุ่นนะครับ ทุ่นเขาจะยาวกว่ากันนะครับ ทุ่นยาวฝ่านะครับ 7030 ทุ่นเขายาวฝ่านะครับ ทุ่นยาวฝ่านะครับ สำหรับ 7020 นี่เขาจะสั้นฝ่านะครับ และอย่างที่บอกนะครับ บางอย่างใส่กันได้ บางอย่างใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ สำหรับเจ้าเฟืองคู่นี้นะครับ เฟืองคู่นี้ ใส่ได้นะครับกับเจ้า GA 7020 นะครับ เฟืองใส่ด้วยกันได้นะครับ เฟืองเขาเป็นตัวเดียวกันนะครับ สำหรับเฟืองกับทางด้านหัวนี่นะครับตัวเดียวกันนะครับ หางหนูนะครับ หางหนูใหญ่ครับ ก็ใส่กันได้นะครับ สวิกนะครับ สวิก ก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ สวิกใส่ด้วยกันได้นะครับ วิก ส่วนทางด้านด้ามหลังนะครับ ด้ามหลังนะครับ ด้ามหลังก็ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าด้ามหลังของตัว GA 7030 เขาจะมีตัวนี้นะครับ มีตัวนี้ มีตัวนี้นะครับสำหรับ ตัวนี้เขาจะพิเศษได้นะครับ คือด้ามเขาจะหมุนได้นะครับ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วเราจะหมุนให้ดูนะครับ ว่าเขาหมุนได้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบทุ่นใส่เข้าไปเลยนะครับ
สำหรับลูกปืนทางด้านหลังก็เป็น6200นะครับถ้าของเก่ามียังไม่แตกเราก็ใช้ของเก่าได้เลยนะครับ ลูกปืนทางด้านหน้านะครับเราต้องใส่เข้าไปในหัวกะโหลกก่อนนะครับ ใส่เข้าไปทางหัวกะโหลกก่อนนะครับก็จะเป็นเบอร์6301นะครับ6301 301นะครับ ใส่ลูกปืนเข้าไปนะครับแล้วเขาก็จะมีเหล็กนะครับมีแหวนบังลูกปืนนะครับแล้วก็เป็นกิ๊บทางเป็นกิ๊บหุบนะครับไม่ใช่กิ๊บทางกิ๊บหุบ สำหรับรุ่นนี้นะครับเราต้องจ่อปลายทุ่นเข้าไปก่อนนะครับ จ่อปลายทุ่นเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาหัวเฟืองครอบลงไปนะครับ ถ้าเราก็ถอยหน่อยถอยหน่อยครับ เย็บหัวเฟืองลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอกหัวนะครับ สังเกตถ้าเขาลงสุดแล้วเราก็ ลองหมุนดูนะครับว่าเขาติดเฝืออะไรหรือเปล่านะครับ ถ้ายังลงไม่สุดเราก็ตอกลงไปอีกครับ แล้วก็ใส่นะครับน็อตเบอร์ 13ครับหมุนก่อนแล้วเราก็ใช้มือหมุนที่ทุ่นนะครับเพื่อให้เขาเข้าไปก่อน แล้วเราก็หมุนที่ทุ่นเอานะครับเอาประแจล็อกไว้ ที่น็อตเบอร์13นะครับ ปึ๊บแบบนี้แล้วนะครับ แป๊บนึงแป๊บนึง ต่อไปก็เป็นเราประกอบทุ่นลงไปแล้วนะครับต่อไปก็เป็นชุดทางด้านบนนะครับ หรือว่าชุดเฟืองนะครับชุดเฟืองลูกปืนก็จะเป็นเบอร์6,000นะครับ6,000สำหรับลูกปืนนะครับก็ ทางด้านหน้าเฟืองนะครับ6,000นะครับ
ครับสำหรับถ่านก็เป็น CB 200นะครับ CB 200สาเหตุที่เราเลือกใส่ถ่านก็เพราะว่าเราจะได้เช็คถูกนะครับ เราจะได้ไล่ถูกนะครับว่า ไฟเข้ามาคู่นี้หรือยังนะครับ มันก็จะง่ายนะครับ ถ้าเราไปเลือกประกอบเสร็จแล้วไปใส่ถ่านที่หลังนะครับ แล้วไฟไม่มาชุดนี้เราก็ต้องมารื้ออีกทีนะครับ ก็จะเสียเวลานะครับ สำหรับสวิตช์นะครับสวิตช์ก็เหมือนทั่วๆไปนะครับเขาก็จะอยู่ห้องล่างห้องบนแบบนี้นะครับ ห้องล่างห้องบนแบบนี้นะครับ เราก็ วางลงไปเลยนะครับ ประกอบทุกอย่างเข้าไปแล้วนะครับ ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาหมุนด้านหน้าก่อนนะครับ หมุนด้านหน้าก่อนนะครับ ครับต้องหมุนด้านหน้าก่อนนะครับ ด้วยมือนะครับหมุนได้คล่องแล้วเราก็จะลองไฟเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าด้ามเขาจะหมุนได้นะครับคือเราใช้นิ้วโป้งนะครับกดตรงด้านนี้นะครับตรงดำๆนี่นะครับแล้วก็หมุนได้นะครับนี่ ครับด้ามเขาจะหมุนได้นะครับหมุนได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับเหมาะนะครับกับงานเวลาเราเอาไปใส่กับบาร์เลื่อยโซ่นะครับมันก็จะหมุนได้รอบ รอบแบบนี้นะครับ เราก็ถ้าเราไม่หมุนก็ปล่อยแบบนี้นะครับเขาก็จะไม่หมุนนะครับ หมุนได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ ชุดที่ เอาไปใช้งานได้ปกติเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มีบางใบนะครับมีประกับ พร้อมนะครับ นี่นะครับ ต้องบอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหล่อเลยนะครับหล่อเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชมผ่านทาง Facebook Live นะครับ ทางแฟนเพจนะครับสนใจนะครับกับเจ้าหินเจีย GA 7030 ตัวนี้นะครับเราก็เสนอขายไปพร้อมเลยนะครับ 1,700 บาทนะครับสำหรับต่างจังหวัดมีค่าจัดส่ง100 บาทนะครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชมอยู่ผ่านทางYouTube นะครับ YouTube บางทีทักมาอาจตัวนี้อาจจะขายแล้วนะครับก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูงานใน YouTube บางทีทักมาตัวนี้ก็อาจจะขายแล้วก็ให้โทรศัพท์นะครับ 0852881466 นะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมนะครับฝากติดตามผลงานทางช่อง YouTube ด้วยนะครับกดติดตามไว้นะครับแล้วท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ